ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Ray-Ban Wayfarer นะครับ ลักษณะภายนอกนะครับ ตรงนี้จะสกรีนเอาไม่ใช่สกรีนนะครับโทษทีเป็นอ่าปั๊มนูนนะครับ พิมพ์ว่า Ray-Ban นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ส่วนข้างในนะครับ จะเป็นการสกรีนนะครับ จะเขียนว่า Ray-Ban Made in Italy ซี อี นะครับผม เลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ polarize นะครับ สามารถตัดแสงสะท้อนในระนาบได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราใส่ขับรถหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมอย่างเช่น อ่าที่ผมใส่อยู่ก็คือผมใส่เล่นกีฬา ใส่ไปวิ่ง ใส่อ่าตีเทนนิสหรือว่าไปตกปลากับเพื่อนนะฮะบางครั้งแล้วก็ใส่ขับรถ ตลอดเลยผมใส่ขับรถตลอดนะฮะ คุณสมบัติของมันที่มันที่ผมเลือกใช้เนี่ย เพราะว่า มันจะใส่และสบายตานะครับผมอ่าเลนส์ตัวนี้นะฮะ จะสามารถตัดแสงได้ดีนะครับ เวลา อ่าแสงจากดวงอาทิตย์นะฮะสะท้อนกับกระจกหน้าคอนโซลเราอะไรอย่างเงี้ยครับ แสงมันจะ เข้าตาเรา มันจะมาแยงตาเราอย่างเงี้ยครับทำให้เรามีทัศนวิสัยต่ำนะครับ ในการมองเห็นเลนส์ตัวนี้นะครับ ทั้งเลนส์ตัวนี้นะฮะสามารถตัดแสงตรงนั้นได้หมดเลยนะครับ อ่าเราจะไม่เห็นแสงสะท้อนจากบนถนน หรือที่เขาเรียกว่า อ่า mirage นะครับ ที่ว่าอ่าเป็นคล้ายๆกับ อ่าทำให้ภาพบิดเบือนไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะตัดตรงนั้นออกได้หมดเลยนะฮะ อ่านะครับ ส่วนอ่าความคงทนของมันนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับอ่าเป็นเลนส์ที่สามารถป้องกันรอยขูดขีดหรือขีดข่วนอะไรอย่างนี้นะฮะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดูอย่างเช่นนะครับ เลนส์ตัวนี้สามารถ อ่าทนกับการกดทับได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกครับ ไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอนครับ ส่วนตัวแว่นนะฮะผมบีบอย่างนี้นะฮะสามารถทนแรงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ผม ดูนะครับ ผมหักมันงอมันนะฮะ หักมันงอมันก็คงรูปเดิมนะครับ ไม่มีรูปเปลี่ยนแปลงครับ นี่นะครับผม Ray-Ban Wayfarer ครับผม